ทุกก้อน
อ่า
ใน5ก้อนเนี้ยพี่ได้หมด
อืมอืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่เลิกรับบำเหน็จ
เออ
พี่จะไม่ได้เงินชดเชยกับเงินประเดิม
เออเพราะอะไรไหม
พี่จะเหลือเงินแค่3ก้อนนี้
อ่า
เอาเจตนารมณ์คือเขาเพื่ออะไร
เพราะว่าจริงๆคำว่าชดเชยเนี่ยจริงๆเขาชดเชยบำนาญที่หายไป
อ่าเจตนารมณ์ เออ
เออ
ที่เขาให้ชดเชยเรามา 2% ของเงินเดือนทุกเดือน
อ่าอ่า
เขาบอกว่าก็ในเมื่อคุณคำนวณสูตรกบข.สูตรการคำนวณบำนาญแบบใหม่เนี่ย
มันซ่อนอยู่พี่มันซ่อนอยู่ ใช่ ใช่
มันทำให้บำนาญเราได้ลดลง
เออแต่จริงๆมันเป็นตัวนี้
อืมอืมอ่า
เขาก็เลยเติมเงินชดเชยมาให้อีก 2% ของเงินเดือนทุกเดือน
อืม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 เออ
จากนั้นการที่คุณจะได้รับไปคุณก็ต้อง
เนี่ยเนี่ย
ต้องแบบบำนาญเออ
เลิกรับบำนาญเท่านั้น
เออ
โอเค
คุณถึงจะได้เงินทั้ง5ก้อนนี้
อืมอืม
อืมถูก
แต่ถ้าเผื่อว่าเฮ้ยผมก็เสียแล้วแต่ผมเลิกรับ
เนี่ยเจตนารมณ์เขา
อืม
บำเหน็จพี่จะเหลือแค่3ก้อนนี้
เออ
ตอนนี้เออ
ทันที
เออถูก
เออถูกป่ะ
ทีนี้ถามว่ามา step ต่อไปเฮ้ยถาพร แล้วที่พี่เห็นเนี่ยกบข.พี่เนี่ยพี่จะขอ early หรือเกษียณแล้วเนี่ยพี่มีอยู่2ล้านเนี่ย
เออ
อ่า
พี่เลือกรับยังไงได้บ้างวะกบข.
เออ
เอ
เนี่ย
อันเนี้ยถูกอาจารย์เขาพูดอยู่
อ
อย่างแรกเลย
อ่า
นะครับมันจะมีสิทธิ์มันจะมีหนทางให้เราเลือกอยู่4แบบ
เออ
อืม
แบบแรกเฮ้ย 2ล้านกว่าบาทเอามาให้กูหมดเลย
แบบเอาเรียงเลยเรียงเลย อ่าโอเคเอาไปหมด
โอนมาให้กูเลยจบ
อ่าหมดอ่ะ
เอาทั้งก้อนเอาทั้งก้อน
อันนี้เราก็ต้องไปแจ้งกับทางการ
อืมว่าไป
การ
เงินเรา
การเงินเรา
อ่า
ก่อนเราจะเกษียณ
ถูก แจ้งต้นสังกัด
อ่า
เขาให้ทำอยู่แล้ว
แจ้งต้น
อ่า
เขา
สังกัดสิ
เขาทำอยู่แล้วอ่า
จะมีใบ
เขาให้ทำแต่เดือนเมษา
ให้เรากรอกอยู่แล้วว่าเรา
อ่
มีนาอยู่
จะขอเลือกรับเงินยังไง
า
อ่าโอเคอ่าหนึ่งดอกแล้วดอกที่
จากกบข.เนี่ย
อ่า
สอง
แบบแรกนี่คือง่ายๆ
เออรับหมด
อืม
แต่เขาก็จะโอนเข้ามาในบัญชีธนาคารได้เลย 2 ล้านกว่าบาทที่เราเห็นปึ้งจบ
อ่าเราให้เลข อืมให้เลขบัญชีไป
อย่างที่สองเฮ้ยเราดูแล้ว เฮ้ยกูได้บำนาญอยู่แล้วเนี่ยเดือนละ
อืม
30,000
อืม
40,000เอาตีไป 40,000 ได้อ่ะ 40,000
สมมติว่า เฮ้ยกูได้บำนาญอยู่เดือน 40,000ไอ้กบข.อีก2ล้านเนี่ยก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้นี่หว่า
ประมาณ ยังไงดี ยังไงทำยังไง
อืม
เฮ้ยกบข.งั้นโอนมาให้ฉันแค่เดือนละ10,000ก็พอแล้วหรือ 20,000 ก็ได้หรือ
โอเคก็ได้
30,000ก็ได้แล้วแต่
เป็นเงื่อนไขว่าไป
อ่า
เราก็เลือกได้
อ่าโอเคสองแล้ว
อ่า อ่า
ยังไงกูรู้กูฟังอยู่
สมมุติว่ามีเงินสมมุติพี่ถาวรมีเงินอยู่2ล้าน
อ่า
ให้กบข.เนี่ยโอนมาให้พี่เดือนละ 20,000 20,000 20,000 เฮ้ยไอ้ถาวรแล้วไอ้เงินที่เหลือของพี่อะ
อืม เออ
ยังไงอะกบข.เขาก็บริหารต่อให้เราครับ
เออ
เอาว่าไป
เออก็ลงทุนไปเหมือนเดิม
บริหารเหมือนเดิมต่อเหมือนเดิม
ก็ลงทุนตามแผนที่เราเลือก
เราเรียกไว้
อ๋อขออนุญาตอัน
เหมือนเดิม
อ่าโอเค
นี้ก็คือบริหารเหมือนเดิมเหมือนเราไม่เกษียณได้ไหมพูดง่ายๆอย่างนี้ได้ไหม
ก็ใช่เจ้า
ก็ใช่
โอเคสอง
โต
ถูกต้อง
แล้วโอเค
เอา
แต่เขาก็
เคลียร์
งั้นเริ่มวิธีสอง
จะตัดเงินให้เราตามที่
เคลียร์เคลียร์
อ่า
เจตนารมณ์ของเราว่าให้เดือนละเท่าไหร่
เออ
เคลียร์เคลียร์
เรา
อ่า
ต่อไป
ลงเพิ่มไหม
แบบที่สาม
ข้อที่สาม
เราลงเพิ่มไหม
เออ
อย่าเพิ่งดิ
เราไม่ต้องลงเพิ่มแล้ว
มึงอย่าเพิ่งดิ
ไม่มีแล้วเราก็มีเงินแค่นั้น
เราไม่ต้องลงเพิ่มแล้ว
มันยังไม่ครบสี่เลยเราค่อยถามดิ
มันลงกี่เปอร์เซ็นต์
นะ
แบบที่สาม
อ่ะฟังต่อฟังต่อ
เฮ้ยถาวรพอดีพี่แบบมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งอยากจะเอาไปปิดหนี้เว้ย
เออ
เออ
เฮ้ยมีเงินกบข.อยู่แล้ว2ล้าน
ยังไง อ่า
เอาออก
เราบอกกบข.อย่างนี้ได้ว่ากบข.ให้โอนเงินมาให้ฉันบางส่วน
เออ
ให้โอนมาให้ฉันเนี่ยสดๆเลยล้านหนึ่ง
อันหนึ่ง
อีกล้านหนึ่งเนี่ย
ได้ เอาไปบริหารต่อ
ทยอยให้ฉันเดือนละ 10,000อย่าง
เดี๋ยว
โอเคก็ได้
นี้ก็ได้แบบที่สาม
วิธีที่หนึ่งกับที่สองบวกกันเป็นวิธีที่สาม
เงื่อนไข
ถูกต้อง
อ่า
อ่าสามแล้วอ่ะ
ส่วนวิธีที่สี่ก็คือไม่ขอรับเงินกบข.เฮ้ยเงินกูเยอะอยู่แล้ว
เออเราเหลือเฟือเหลือเฟือ
เงินบำนาญก็พอแล้ว
เก็บไว้มา
กบข.ไอ้เงินที่เหลือเนี่ย
อ่า
เก็บไว้ทำอะไร
เองโฮแล้วบริหารต่อไปเลยเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกก็ได้
อ่า ไป
โอเคอ่ะถามต่อ
ไม่เลือกรับเลย
เลยอ่ะ
สมมติเกษียณไปแล้ว5 ปี